เวลาไปเที่ยวยุโรปเนี่ยนะบอกเลยโจรขโมยเยอะมาก ล่าสุดข่าวมาละเจ้าหญิงแห่งกาตาร์ น้องสาวของเจ้าผู้ครองนครกาตาร์ ประสบเหตุละถูกคนร้ายขโมยกระเป๋าแอร์เมสไปทั้งหมด 11 ใบที่ฝรั่งเศส โดยขณะที่ประทับอยู่บนรถไฟความเร็วสูง เพื่อทรงจะไปเชียร์นักกีฬาทีมชาติกาตาร์ในการแข่งขันโอลิมปิกที่ปารีสไง โดยพระองค์เนี่ยทรงเดินทางมาพร้อมกับแม่บ้านนะครับ แล้วก็เดินทางมาโดยที่เอากระเป๋ามาด้วย โดยพระองค์โดนขโมยกระเป๋าไปทั้งหมด 11 ใบ แล้วก็ยังมีทรัพย์สินมีค่าอีกไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับนาฬิกาอีกหลายรายการ โดยหลังจากเกิดเหตุเนี่ยเขาก็มีการให้หยุดขบวนเลยนะครับรถไฟประมาณ 20 นาทีแต่ก็ยังว่า ไม่พบ หายไปแล้ว และณขณะนี้ ก็ยัง ไม่มีความคืบหน้าใดๆเช่นเดียวกัน คือ ต้องระวังอ่ะคือเวลาไปเนี่ยสเปน ฝรั่งเศสอิตาลีนี่ เธอ กระเป๋าเนี่ยกอดเลย กอดให้แน่นเลย ไปไหนมาไหนไม่ได้เลย หาย